สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างแมนซิตี้นะครับปะทะกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เตะกันคืนนี้นะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมแมนซิตี้นะครับไม่มีหน้าเป้านะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรนักหนานะครับ หากเทียบกับเลสเตอร์นั้นที่ไม่มีแอนติตี้นะครับ ตัวตัดเกมที่แบกรับเกม ทั้งทีมมาโดยตลอดนะครับ ดังนั้นนะครับกับราคาที่เปิดมาให้แมนซีนะครับต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ผมเชื่อว่านะครับแม้ว่าแมนซีนั้นจะดูเสียวนะครับ แต่ด้วยคุณภาพและความสม่ำเสมอของพวกเขาน่าจะมีเยอะกว่าเลสเตอร์ซิตี้แน่นอนละครับ จะลุ้นเม็ดสองได้ไม่เกินใจแน่นอนละครับ ต่อไว้สบายมากนะครับ งานนี้มีถล่มโชว์แน่นอนละครับ เอาละครับ ฟันธงนะครับ อยู่แมนซิตี้ขยี้ชัยครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง